อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม พบกับผมนายคิดนายชแนลเกมนี้ แล้ววันนี้ผมจะมา ให้ดูตัวสองดาวกันครับผม ว่าจะมาขายสองดาวครับผมว่า แล้วมาดูกันว่าสองดาวนั้น มีอะไรให้น่าจับจองบ้างนะฮะ ก็จะรอดูเลย มาตอนนี้ก็รอให้โหลดก่อนนะให้เสร็จ โอเค โอเคสองดาวนะฮะรีบซื้อเยอะๆผมไม่โกงครับผม โอ้ยโอ้ย ทักไปหาได้อะเฟซเอ่อชื่อวรเมธลิบุตรครับผมไม่ใช่รหัสผมไง อ่าซ่อมไปแล้วโอ้โหดังตกใจ นี่เลย เดี๋ยวดูสองดาวสุดหล่อนี่ครับผม นี่ฮะ ดูครั้งนี่ฮะ สองดาวใช้ เค ทู ครับผมนะอ่าก็ จะเป็นอย่างนี้ฉายาครบแน่นอนนะ นี่ครบแน่นอนหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าไม่ต้องดูไม่ต้องดูฉายาครบแน่นอน อาวุธ นี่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 โอ้ย สุดยอดแล้วผม สุดยอดเลย นี่ก็จะพันประมาณนี้ นี่มีด้วยด้วยนางเอกสาวอารีนาครับผม ขอโทษการอีก อ่าดูกันเองเลยดูกันเอง ไพเรตนี่ไพเรต นี่ด้วยครับผม ก็เทพทูครับผม เติมแบบโหมัน ขายครับผม ขายราคาค่อยจุจุกันครับผม ราคาเป็นราคาเงียบครับผม เดี๋ยวผมก็เขียนราคาใต้ล่างคลิปกันเลยกัน นะก็ปืนโค้ดปืนโค้ดมีแน่นอนนะ เชเจครับผมมีเจแท็ก นี่โนตัดต่อครับผม ซ่อมไปครับผม มี ดี เอส อาร์ ครับผม มีปืนโค้ดอีกเคลเทคแน่นอน มาถึงขนาดนี้ตีซองขาวกับเคลเทค นะ ซ่อมไปวาง เออ แล้วผมแล้วก็มีซองกุ๊กกิ๊กก๊อกก้อยอีกนิดหน่อย เอาติแม็กครับผมมีอัลติแม็กแมสเนเตอร์ผม ผมก็มี อาร์ บี ครับผม ก๊อก มกบอม นีออส ครับผมอย่างนี้ก็มีปืนพกแลอยู่ฮะ แล้วก็มีแคนดี้เชนนะผม แล้วก็ เอ็ม เจ็ด ทอง นะฮะ วันนี้แล้วก็มีนี่พัมกินเนื้อ เป็นหมัดหมัดเออเออไม่นั่นแหละเป็นหมัดเออนั่นแหละ มีบอกคาวบอยแปดสิบชิ้น หน้ากาก โหเยอะเนี่ย มีเลขเขียวครับผมผมบอกถึงว่าคุณสองดาว แล้วก็ บี บี เอส ซี ยี่สิบเจ็ดวันนะผม ตัวละครบ้าง ตัวละครนี่เหลือนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรครับผมเหลือ ไวเปอร์ เอ่อคอฟเฟซัสกับไฮสไตร์ครับผมอย่างละหกสิบวัน น่าอย่างนี้กันเนาะ นี่อย่างนี้ หน้ากากดูไปแล้วไอเทม หกวัน นี่ครับผม แต่ว่ายังมีเหลืออยู่ เนี่ยเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆครับผม อ่ะ สกอร์สวยมากครับผม นี่ครับผม สกอร์สวยมาก จะเป็นอย่างนี้ตามภารกิจยังไม่เสร็จ อืม สกอร์อย่างนี้เลยครับผม นี่ฮะ นี่เลย นี่สวยมากครับผม สวยมาก อ่ะ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องเอ่อขอจากลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity? If our love is tragedy, why are you my remedy? If our